สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับข่าวความช่วยเหลือจากภาครัฐ หรือนโยบายภาครัฐนะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ เพราะว่าครม.มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรจำนวน สิบ ล้านครัวเรือนนะคะ โดยการจ่ายเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมครอบครัวหนึ่งก็จะได้รับเงินเยียวยาสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะทั้งนี้ก็เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลด้วยนะคะ ทางนี้ก็ขอให้เกษตรกรรีบลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลในการรับสิทธิ์เงินเยียวยาดังกล่าวค่ะ โดยใช้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักในการตรวจสอบนะคะ ว่าท่านได้ลงทะเบียนเกษตรกรแล้วหรือยังนะคะ เกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือนในครั้งนี้นะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วนะคะ รวมไปถึงขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์และกรมประมงนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองที่จะได้รับเงินเยียวยาก็คือกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนนั่นเองค่ะ และกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ท่านยังสามารถลงทะเบียนเกษตรกรได้นะคะ โดยไปลงทะเบียนที่กรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์หรือว่ากรมประมงขึ้นอยู่กับว่าท่านประกอบการเกษตรประเภทใดนะคะ โดยสามารถขึ้นทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ จะได้รับโดยการจ่ายตรงเข้าบัญชีนะคะ เดือนละ ห้าพัน บาท ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครอบครัวนะคะ ซึ่งเงินก้อนนี้ก็จะช่วยให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะคะ มีเงินเพียงพอที่จะดำรงชีพในช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตนั่นเองค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ